ก่อนที่เรานะคะจะไปลองหยิบจับสวมใส่นะคะกับตัวนาฬิกา smartwatch จาก Samsung ล่าสุดกับตัว Galaxy Watch 3 นะคะ ซึ่งวันนี้ชมพูก็มาลองใส่กันดูในไลฟ์นี้ real ๆกันแบบจริงๆเลย จะเป็นการลองเล่นลองใช้ไปด้วยกันนะว่ามีฟีเจอร์โดดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตัวเรือนดีไซน์เป็นแบบไหน ราคาเท่าไหร่แล้วมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ มีอะไรที่เป็นฟีเจอร์โดดเด่นนะคะ ในตัว Galaxy Watch 3 เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในไลฟ์นี้เลยแล้วกัน อย่างแรกนะคะเรามาดูกันที่ตัวดีไซน์ก่อนแล้วกันเนาะซึ่งนะคะในตัว Galaxy Watch เนี่ยเขาเป็นแบบสายหนังแท้เลยนะทุกคน คือจะมีความเป็น feel สายหนังแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ซึ่งไซส์ที่ชมพูเอามารีวิวเนี่ยก็ถ้าเกิดเทียบกับตัวข้อมือนะคะ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย เพราะว่านะคะตัวเรือนที่ชมพูได้มาตัวนี้นะคะ จะเป็นขนาด 45 มิล ในรุ่น 45 มิลเนี่ยเขาก็จะมีออกเป็น 2 แบบนะคะ เป็นแบบบลูทูธขนาดนะคะ 45 มิล ราคาอยู่ที่ 15,900 บาท แต่รุ่นที่ชมพูใช้ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นรุ่นแบบ LTE ราคาอยู่ที่ 18,900 บาท แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แบบว่าต้องติด real time นะคะ ในเรื่องของการแจ้งเตือนหรือการโทรเข้าโทรออกมากมายขนาดนั้น ก็ใช้เป็นตัวบลูทูธนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความคล่องตัวไม่ต้องอยู่ใกล้กับมือถือ ก็สามารถที่จะใช้งานผ่านตัว smartwatch ได้ ก็ใช้เป็นตัว LTE ราคา 18,900 บาท แต่ถ้าเกิดใครสนใจในรุ่นขนาด 41 มิลนะคะ ก็จะเล็กลงมากว่านี้ ซึ่งก็จะมีเป็นสี Mystic Bronze นะคะ ก็คือจะมีความเป็นสีชมพูโกโก้เนี่ย ถ้าอยากได้เป็นรุ่น 41 มิลก็แนะนำสำหรับสาวๆผู้หญิงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงใส่นะคะ มันค่อนข้างใหญ่ พอเราใส่ข้อเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะมีความหลวมแล้วในเรื่องของการตรวจวัดเซ็นเซอร์เนี่ยถามว่าแม่นยำไหมแม่นยำแต่ว่าด้วยความที่ตัวเรือนน่ะไม่ติดกับตัวข้อมือของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้โอเค ซึ่งในรุ่นนี้นะคะก็มีมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีสำหรับขนาด 45 มิลนะคะ นั่นก็คือเป็นสี Mystic Black ก็อีกหนึ่งสีนั่นก็คือ Mystic Silver นะคะ ก็จะเป็นสีเงินนี่นะคะ เป็นหนังพรีเมียมแท้นะคะ จากทาง Samsung ซึ่งก็บอกว่าสวมใส่สบายมากๆ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างเบานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอกันก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งในส่วนของตัวขอบตัวเรือนนะคะ สามารถที่จะหมุนการใช้งานได้นะคะ มีอะไรบ้าง มีตัวขอบตัวเรือนที่สามารถหมุนได้นะคะ มีเป็นตัวสายที่เป็นสายหนังแบบนี้นะ ถ้าเกิดใคร pre-order เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีเป็นตัวสายสีดำแถมให้เพิ่มอีก แล้วก็มีปุ่มนะคะ เป็นปุ่ม home แล้วก็ปุ่มเข้าตัวเมนูต่างๆนะคะ ด้านหลังเป็นตัวเซ็นเซอร์แบบนี้นะคะ เขาจะมีเป็นตัวชาร์จมาให้ด้วยนะ ซึ่งตัวชาร์จตัวนี้จะบอกว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบาย ไม่ต้องมีเป็นตัวล็อกหรือว่าเป็นตัว เขาเรียกอะไรอะตัวนูนๆขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกเข้ากันกับตัวชาร์จนะคะ เดี๋ยวชมพูลองชาร์จให้ดูนะว่า feel การชาร์จประมาณไหนนะคะ อ่ะนี่คือตัวชาร์จนะคะของ Galaxy Watch 3 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวเป็นแบบนี้ระวังไปขึ้นไหมเอ่ย นี่นะคะก็จะทำการขึ้นแบบนี้ ซึ่งจากที่ชมพูลองชาร์จเนี่ยก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ ก็การชาร์จเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็เป็นตัวแม่เหล็กดูดกันแบบนี้ แต่ต้องบอกนิดนึงนะว่าถ้าเกิดว่าชาร์จไปแล้วมีการกระทงกระแทกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเลื่อนนะ เพราะมันหลุดง่ายมากเลยทุกคนดูสิ มันไม่ได้ดูดกันแน่นขนาดนั้นนะคะ โอเค อันนี้คือ feel การชาร์จนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อในเรื่องของตัวดีไซน์เราดูไปแล้วเนาะ เป็นตัว feel หนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 45 มิล เป็นรุ่น LTE นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของการเชื่อมต่อกันดีกว่าเนาะ การเชื่อมต่อนะคะ ชมพูใช้กับตัวเครื่องส่วนตัวที่ชมพูใช้อยู่นั่นแหละนะคะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S10 Plus นะคะ เราก็สามารถนะคะที่จะเชื่อมต่อได้สำหรับตัว Galaxy Watch 3 นะคะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งใน Android แล้วก็ iOS สำหรับ iOS นะคะ ก็เชื่อมต่อได้ตั้งแต่ iOS 9 ขึ้นไป หรือตั้งแต่ iPhone 5 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น Android ก็ใช้ได้ตั้งแต่ Android 5 ขึ้นไปที่มี RAM นะคะ ที่หน่วยความจำอยู่ที่ 1.5 นะคะกิกะไบต์ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว Galaxy Watch 3 ได้ โอเค ตัวแอปพลิเคชันที่เราจะใช้หลักๆ 2 แอปพลิเคชันนะคะ นั่นก็คือตัว Galaxy Wearable นะคะ กับตัว Samsung Health เราเข้าไปที่ตัว Galaxy ก่อนแล้วกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ชมพูได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน Galaxy Watch 3 แบบนี้เนาะวิธีการเชื่อมต่อง่ายมากๆนะทุกคน คือพอเราโหลดนะคะตัว Samsung นะคะ Wearable มาเรียบร้อยตัว Galaxy Wearable เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ แค่นั้นเองเชื่อมต่อง่ายดายมากๆค่ะ ขอบตัวเรือนเนี่ย เอ๊ะบางคนหมุนหมุน เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนไปหน้า widget ได้นะคะ ซึ่ง widget ตัวนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะ ผ่านสมาร์ทโฟนในแอปพลิเคชันในเครื่อง Samsung ของเราได้ หรือเราจะตั้งผ่านหน้าในตัว smartwatch เลยก็ได้เช่นเดียวกัน กดเพิ่มตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้นะคะว่าเราจะเอาเป็นอะไรนะคะ จะเพิ่มเป็นอะไร หรือถ้าเกิดว่าอยากให้ตั้งค่าแบบสะดวกสะดวก ปุ่มนี้ชมพูเพิ่งกดไปนะคะ ก็คือปุ่ม Home แต่ถ้าเกิดเราต้องการเข้าหน้าแอปพลิเคชันนะคะในการดาวน์โหลด หรือเข้าในส่วนของตัวฟังก์ชันแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็กดปุ่มด้านล่าง ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถไปปรับแต่งนะคะ ในแอปพลิเคชันของตัว Wearable อีกได้อีกทีหนึ่งในสมาร์ทโฟน ซึ่งเดี๋ยวชมพูให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดูโดยรวมของตัวเครื่องกันไปก่อนแล้วกัน การปัดขึ้นนะคะไม่ใช่คือปัดขึ้น ปัดลง ปัดลงนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าเมนูแบบนี้นะคะ จะมีเป็นส่วนของตัวโหมด Good Night นะคะ ก็คือเวลาที่เรานอนหลับเนี่ย แน่นอนว่าหลายๆคนนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของการติดตามการหลับนอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแจ้งเตือน เอ๊ะ มันก็จะ นับว่าเราตื่นหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้ก็มีเป็นตัวโหมดหลับนอนมาให้ พอเราเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พอกลับขึ้นมา ทุกคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวชมพูขออนุญาตเปิดแสงก็ขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เข้ามาที่ตั้งค่าเนาะ อันนี้ก็คือลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค เพิ่มแสงไฟสุดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เมื่อกี้เราเปิดเป็นโหมดหลับนอนใช่ไหมคะ นี่ Good Night เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ต้องการนะคะที่จะเปิดตรวจวัด เวลาว่าเราหลับลึกหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้าง จับ stat ในเรื่องของการนอนหลับนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล เราสามารถที่จะปิดการแจ้งเตือนแบบนี้ได้ มีเป็นตัวโหมดห้ามรบกวน ก็จะไม่มีการสั่นเตือนใดๆทั้งสิ้นเนาะ มีโหมดภาพยนตร์นะคะ ในกรณีที่เราไปรับชมภาพยนตร์นะคะ สามารถที่จะเปิดโหมดนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าไปเซตตั้งค่าในมือถือให้มันยุ่งยากวุ่นวาย หรือใครนะคะที่ออกกำลังกายว่ายน้ำแล้วก็บางทีเนี่ยหยดน้ำอะไรไปโดนทัชโดนตัวสกรีนหน้าจอเนี่ยทำให้เราใช้งานเองอัตโนมัตินะคะ ก็มีโหมดกันน้ำล็อกกันน้ำให้ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปลดล็อกในเรื่องของการล็อกกันน้ำออกเนี่ยเราแค่กดปุ่มค้างเอาไว้นะคะ ปุ่มด้านล่างนะคะ ทุกคนชมพูจำผิดโอเค อ่ะแค่นี้ชมพูก็กลับมาใช้โหมดปกติได้แล้วนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของตัวหน้าปัดเนาะซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยได้เยอะมากๆนะทุกคนก็สามารถปรับแต่งตามความชอบของเราได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้เป็นแบบ feel แบบไหน feel รูปภาพ โชว์แค่นาฬิกาเฉยๆนะคะ หรือว่าอยากได้สีสันสวยงามยังไง เดี๋ยวชมพูลองใช้เป็นตัวอื่นดูแล้วกันเนาะเราอยากได้ความสวยๆแบบว่าไม่ได้ไปออกกำลังกาย อยากได้หน้าปัดแบบเก๋ๆเหมือนใส่นาฬิกาทั่วไปโอเค เห็นไหมทุกคน แค่นี้เราก็จะได้หน้าปัดนาฬิกาแบบสวยเก๋ แต่เมื่อไหร่เราเข้าฟิตเนสอยากได้ความแบบ smart แล้วก็ใช้งานได้จริงบอกกงบอกก้าวดูอัตราการเต้นของหัวใจ เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ แค่นี้นะคะทุกคนซึ่งเราสามารถปรับแต่งตามความชอบของเราได้เลยค่ะ ในเรื่องของการปรับแต่งในเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยก็สามารถทำได้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรูปเข้าไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาปรับแต่งในตัวนะคะ wearable แบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกในส่วนของตัวแบตเตอรี่มาให้ว่าสามารถใช้งานได้นะคะ เท่าไหร่ซึ่งรุ่นนี้นะคะชมพูก็ใช้งานมาแล้ววันกว่าๆเนาะแล้วก็ยังใช้งานนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ที่ 58% ใช้งานได้ยาวๆอีก 1 วัน 2 ชั่วโมง 46 นาที โอ้โห บอกละเอียดยิบแบบนี้เลย ในเรื่องของการแจ้งเตือนค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเซตตั้งค่าเองได้ทั้งหมดเลยนะ จะให้แจ้งเตือนอะไรอย่างเช่นในเรื่องของตัวอีเมล Telegram คุยงานต่างๆนะคะ ตัว chat message อะไรก็ตามเนี่ย เราเข้ามาปรับแต่งตั้งค่าได้ก็เหมือนกับตัว smartwatch ทั่วๆไปนะคะ ส่วนตัว widget ที่ชมพูบอกทุกคน คือการที่เราหมุนตรงนี้มานะคะ หมุนมาทางด้านขวานะคะ ก็คือหมุนตัวขอบนาฬิกาเนี่ย เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะว่าเราอยากให้หน้า widget ของเราเนี่ยใช้งานด้านไหนบ้าง เข้ามาเพิ่มในตัวแอปพลิเคชันแบบนี้ได้เลย ค่อนข้างสะดวกสบาย มากๆนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะ ใครเป็นสายไม่ชอบดื่มน้ำนะคะ แนะนำว่าให้เพิ่ม widget ในเรื่องของการดื่มน้ำเข้าไป อย่างวันนี้ ดื่มเยอะสุดๆแล้ว 3 แก้วจ้ะ ดื่มไป 3 แก้วเท่านั้นเองนะจ๊ะ เราสามารถเพิ่ม widget เข้าไปได้นะคะ โอเค มีอะไรอีก ในเรื่องของตัวแอปนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งรูปแบบของแอปได้เหมือนกัน เดี๋ยวชมพูลองเข้าตัวแอปพลิเคชันให้ดู กดปุ่มด้านล่างนะคะ เข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวนาฬิกา Samsung Pay ต่างๆนะคะ เราก็สามารถมาปรับแต่งได้นี่จะให้ขึ้นเป็นหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นะคะ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราจะให้ขึ้นใน smartwatch ได้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งอย่างนะที่ชมพูลองเล่นแล้วชมพูรู้สึกว่าชมพูค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ เข้ามาที่ขั้นสูงเนาะที่เราบอกไปว่าเขาจะมีในเรื่องของตัวล็อกกันน้ำนะคะ แล้วก็มีการควบคุมความไวการสัมผัส นี่มีโหมดห้ามรบกวน มีโหมด Good Night ที่ช่วยในเรื่องของการจับการหลับนอนนะคะ ว่าเราหลับลึกมากน้อยแค่ไหนนะคะ อีกอันนึง สมมุติเราเกิดเหตุอุบัติเหตุหัวใจวายหัวใจหยุดเต้น มีการล้ม หรือมีการผิดปกติของหัวใจนะคะ ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มนะคะ รายชื่อฉุกเฉิน หรือเป็น SOS เนี่ยได้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกรายชื่อต่างๆเนี่ยได้เลย แล้วแต่ว่าเราจะให้เขาติดต่อไปหาใคร อีกอย่างหนึ่งค่ะจะเป็นการส่งข้อความนะคะ SOS ไปก็ได้เช่นเดียวกัน เราต้องทำการตั้งค่า โดยการเปิดก่อนนะคะ สร้างรายชื่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เมื่อเกิดเหตุนะคะ ในการล้มขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาก็จะติดต่อหาหมายเลขหรือข้อความนะคะ ที่เรา setting เอาไว้ ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ครั้งที่แล้วเนาะถ้าเกิดใครได้ดูในส่วนของตัวไลฟ์สดที่เป็นตัว smartwatch เช่นเดียวกัน รอบที่แล้วใส่นาฬิกาตามหามือถือ รอบนี้ทิ้งนาฬิกาไว้ที่ไหนไม่รู้ตามหานาฬิกาอ่ะนี่เลยจ้ะ กรณีนี้คือนาฬิกาหายนะทุกคน เราสามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันที่เราเชื่อมต่อกับนาฬิกาเนี่ยหานาฬิกาได้ว่านาฬิกาอยู่ที่ไหน เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันมี GPS ตามด้วยนะคะ เข้ามาที่ค้นหานาฬิกาส่วนตัวค่ะ เริ่ม มันจะมีเสียงตามแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยู่ไกลหน่อยนะคะ เราอาจจะหาไม่เจอเนาะ ระบุตำแหน่ง นี่เห็นไหมทุกคน เขาบอกที่อยู่มาแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็สามารถระบุตำแหน่งที่อยู่ได้ ใครขโมยไปรู้เลยนะจ๊ะอ๋อมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะที่ใช้ด้วยกันนะคะ กับตัว Galaxy Watch 3 นั่นก็คือ Samsung Health เราก็สามารถที่จะ Connect นะคะ เชื่อมต่อกันได้ ในส่วนของตัวหน้าการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งก็จะ sync กันระหว่างตัวสมาร์ทโฟนนะคะ กับตัว smartwatch ก็จะมีบอกจำนวนก้าวนะว่าเราก้าวไปเท่าไหร่แล้วนะคะคลิกเข้าไปเนาะเขาก็จะมีขึ้นให้แบบนี้นะคะ เป็นรายงาน stat ซึ่งก็จะมีการรายงานให้แบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ ในส่วนของตัวบันทึกน้ำหนักต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนตัวนาฬิกากันบ้างดีกว่า เลื่อนไปทางนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเค นี่เขาก็จะบอกนะคะว่าเราไปกี่แคลอรี่แล้วนะคะ กินไปเท่าไหร่ นอกเหนือจากการใช้นะคะ ผ่านตัวขอบตัวเรือนแล้วเราก็สามารถที่จะใช้นิ้วในการปัดไปได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวโหมดออกกำลังกายกันก่อนแล้วกันเนาะ การออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะมีให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโยคะ การวิ่งนะคะ ก็จับจากจังหวะหัวใจแบบเรียลไทม์นะทุกคน เช่นการใส่เข้าฟิตเนสต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ซึ่งในส่วนของตัว Samsung Galaxy Watch 3 เนี่ยก็จะดีไซน์ออกมานะคะ เน้นในเรื่องของตัวสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเองเนาะ ซึ่งก็มีโหมดนะคะในการออกกำลังกายให้เราเนี่ยเยอะมากๆเนาะ แล้วก็จับ GPS แล้วก็ในเรื่องของตัวการเต้นของหัวใจเนี่ยมาให้ อ่ะเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ เรื่องออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมุนไปค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยคือสามารถที่จะใช้นะคะ รับสายพูดคุยผ่านเจ้า smartwatch ตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวชมพูจะลองให้ทีมงานนะคะ โทรเข้ามานะ มาลองดูว่าเสียงชัดรับเสียงได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคน อ่ะ ชมพูปิดเสียงแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะมีการสายเข้ามาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวชมพูจะลองรับสายดูแล้วพูดนะคะ เปิดลำโพงนะคะ โอเค เปิดขึ้นมาเลย ฮัลโหล เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้นะคะ ได้ยินไหมคะ อันนี้คือเสียงที่เราได้จาก นาฬิกานะคะ เสียงชัดดีไหมคะ ได้ยินชัดเจนนะคะ โอเค ลองพูดอะไรมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู <laughs> อ่ะโอเคแล้วค่ะ ขอบคุณทีมงานนะคะ วางสายแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็น feel ที่สายโทรเข้ามานะคะ เราก็สามารถที่จะพูดคุยได้ แต่ทุกคนก็คือต้องนึกภาพตามแบบนี้นะ ถ้าเรานะคะไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวหูฟังนะคะ เราก็ต้องเข้ามาคุยแล้วก็คุยแบบนี้ มีอะไรอีกนะคะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคตัวนาฬิกากันบ้างดีกว่าเนาะ อ่ะรุ่นนี้นะคะก็คือ Galaxy Watch 3 ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูงานแบตเตอรี่เขานิดนึง แบตเตอรี่รุ่นนี้นะคะเขาให้มาอยู่เท่าไหร่เอ่ย ความจุของแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 340 มิลลิแอมป์นะคะสำหรับหัวเว่ย Galaxy Watch 3 ขนาด 45 มิลนะ ข้อมูลซอฟต์แวร์เป็นยังไงนะคะ แน่นอนว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมนะคะกับ One UI Watch นะคะเวอร์ชัน 2.0 ตัวแบตเตอรี่อย่างที่บอกเนาะว่า 340 มิลลิแอมป์แล้วก็ในส่วนของตัวแรมเนี่ย 8 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็หน่วยความจำอยู่ที่ 1 กิกะไบต์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น feel นะคะไม่ได้เรียกว่าเป็นตัวรีวิวแล้วกันเนาะเป็นถึง feel ของการสัมผัสในการจับมีฟีเจอร์อะไรโดดเด่นที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเขาค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการสาย healthy นะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพในการแจ้งเตือนต่างๆ ในการตรวจวัดความเครียดนะคะ ในเรื่องของจังหวะการเต้นหัวใจ ซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดนะคะ ในเรื่องของตัวจากออกซิเจนในเลือดด้วย การตอบการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยสามารถตอบสนองผ่านตัว Galaxy Watch 3 ได้เลยที่สำคัญคือกันน้ำนะคะ IP68 โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครยังไม่กลับบ้านนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย